สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา TrasherBangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React MV
Queen Card
Queen Card
ของ GIDLE ค่ะ
ภา ษาเกาหลีอ่านว่าอะไร
อ่ะพี่เบลเรียนภาษาเกาหลีมา
ช็อตละช็อต พี่เรียนแค่คอร์สเดียวมันจะไปรู้เรื่องได้ยังไงหรอ
อ๋อหนูไม่เคยเรียนเลย ตอนที่จะปล่อยแบบว่า comeback ออกมาเป็นชิ้นงานว่าจะปล่อยอัลบั้ม I Feel อย่างเงี้ย คือ GIDLE น่ะก็ปล่อยเป็นแบบไพ่แหม่มใช่ไหมไพ่ queen ออกมาให้คนแบบเดาๆว่าอุ๊ยจะมาคอนเซปต์แบบไหนตอนแรกก็นึกว่าอาจจะมาแบบคอนเซปต์แบบ
อืม
queen เป็นไพ่เป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไปไปมาปุ๊บอ้าวเริ่มเป็นแบบ high school เริ่มเป็นแบบ
เออจาก Allergy ก็เป็นแบบ Welcome High School
อะไรอย่างงั้นอันนี้ก็ QUEENCARD ก็เป็นภาคต่อจาก Allergy นะคะที่เราแบบ react ไป มาดูกันว่าโซยอนหลังจากขึ้นเขียงผ่าตัดแล้วจะเป็นไงบ้าง
เออโอเค
อืม
ครั้งที่แล้วที่แบบมีคนมาคอมเมนต์ไงว่าแบบว่าเออที่จริงเพลงแบบเนื้อหามันเศร้ามากเลยนะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบตอนนั้นเป็น
อืม
react ไงพอกลับไปฟังเพลงไปซึมซับในเพลงโอ้มันเศร้ามันเศร้าจริงเนาะ
พูดถึง beauty standard ต่างๆอย่างนี้เนาะ
ใช่เอออ่ะ
ทุกครั้งที่ react เราก็จะพลาดความหมายเพลงเสมอ
ใช่
เพราะเราดู
เรา
ครั้งแรก
ชอบดู
ตั้งใจอ่าน
setting กับ inner
นะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราจะแบบเพิ่มเติมถ้ามี
จะพยายาม
ใช่พยายามใช่ค่ะโอเค
อะไรนะคะ โอเคค่ะพร้อมนะคะ
เริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
เอ๊ะเราต้องเพิ่มเสียงนิดนึงไหมนะคะ นิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะพี่เบลไม่ได้เปิดเลย
previously เอาเขา take เหมือนแบบเป็น original series เลย
อ่า ไม่อยู่โรงพยาบาลแล้วนะ
โอ้โหมินนี่ลุคเนี้ย
อื ม
ผมปูผมย่า
น้อง
คุณมินนี่สวยมากเลยอะพอแล้วใส่ชุดแบบเนี้ยมัน
อืม
เซ็กซี่อะ
มินนี่ smoky eye
โอ้ย
อุ๊
เอ้ย
โอ
เฮ้ยโอ้
มาแล
้
ว
หลังจากศัลยกรรม
อันนี้คือน้องโอกี
โอเค
อันนี้ Shuhua
นี่ Shuhua
น่ารักอ่ะ
มีชื่อมิยอนอ้ายสวย
เออ
Birthday cake
เอานี่คือที่เขาแย่งแฟน
อ๋อใช่สองคนนี้ครับ
อ่าแฟนมิ
แฟน
คนนั้นไป
นนี่
กัน
เออน้องอยู่ข้างพี่ตานะคะ
โอ้
เฮ้ย
จังหวะมานะ
Queen Card
อุ้ยมินนี่สวยอ่ะ
โอ้โหสวยมาก
สวยมากเลยอ่ะ มาแล้วจ้าไวชิค
เฮ้ยไว้ซิกจริงด้วย
You wanna be the queen card
เฮ้ย
เออเออ
เออเห็นท่าเห็นท่า อืมอืม
Queen Card I'm a queen card เอ้ย
ไวชิคสุด
เฮ้ยเสียงเท่มากเลยอะ
เนาะเสียงกี
อ่า
อ่า
อารีนากันเด้
เฮ้ย
เนี่ยเทรนเนอร์ไงเขาเป็นเทรนเนอร์
เบเบ้
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบอกเฮ้ย
น่ารักอ่ะ
ดีอ่ะ
พี่มิยัน โอ้โหแซ่บอ่ะอุ๊ย
อุ้ย
โอ้
ชอบมากอุ้ยชอบมาก นี่เห็นแต่ละเห็นแต่ละ
เออ
เออเออเออ
มาแล้วถ้าเต้นของ (G)I-DLE นะคะ โอ้โหสวยมากอ่ะ
ชอบชอบ
ซี่อ่ะ เอ๊ะทำไมมัน flashback นะ
อ๋อคือ
ที่มาเต้นด้วยกันปะเกี่ยวมะ
เพราะว่า
ทีมมิยอนกับทีมไอ้นี่หรือเปล่า
อ่าอ่า เออเต้นในโรงพยาบาลไปเลย
เฮ้ย
อันนี้ชุด
ชอบแกงเอ้ยหมอเลิศอ่ะ
เนาะ
มาดูเคนะ
อันนี้เป็นหมอที่แบบ
ฝันเปล่า
อาจจะไม่ทำแล
เออ
อ๋อก็เออกำลัง้จะทำแล้วแบบว่าปฏิเสธอย่างเงี้ยแม่
ว
เออ
เออ
ว่าฉันก็แบบ be yourself เป็นแบบตัวเอง
เอาเนี่ย
อันนี้ก็ไปเพลงนั้นหรอ
สวยแบบตัวเอง
ทำนองเพลง Allergy ป่ะ
อืม allergy
จี
อะไรอ่ะ อ๋
you are from
อ๋
อ
yesterday
อ
อ๋อ แบบว่าเธอได้รับคอมเมนต์แล้วก็ คำชมต่างๆในโซเชียลแล้ว
I feel sexy feel อ๋อมันชื่ออัลบั้มเข
Feel
allergy
า
allergy feel you อ๋อ
อ๋อ
เหมือนทั้งหมดเมื่อกี้มันคือความคิดความฝันของมีของโซยอนเหรอ
I feel
อืมหลังจากโดนหลังจาก
น่าจะใช่
เราจะขึ้นเขียงไปแล้วเออ
ดมยา หลังจากดมยาสลบไป
อ่าฮะ
ก็กลายเป็น Queen Card เลย
อ่า
แล้วก็เมื่อกี้ก่อนที่มันจะ
อืม
flashback ไปก็มีหมอใช่ไหม
ใช
ที่บอกว่า
่
I'm a queen card do you wanna be a queen card อยากเป็น
อืม
queen card ไหมแล้วเขาก็แบบงุ้งงิ้งงิ้งแล้วก็ตื่นขึ้นมา
ใช่เป็น
แล้วก็กลับมาเป็นน้องอาราจี้คนเดิม
แอบเห็นเซตประมาณหนึ่งช่วงท้ายๆว่า โซยอนกับมินนี่อ่ะเขาจะแต่งตัวคล้ายๆกันตลอด
ตั้งแต่ในกระจกตั้งแต่
ใช
allergy แล้วอะที่แต่งตัว
ใช่เขาอ่ยากเป็นแบบ
เป็นเหมือนมิ
อยากเป็นมิน
มินนี่
นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบ
นี่
แต่แบบจริงๆแล้ว
จะแต่งตัวคล้ายกันจริงๆตรงคนที่ดูShuhua กับอูเกียวต้องเป็นมินนี่ใช่ปะแต่ว่านี่ก็คือเป็นโซ
อืม
อืม
ยอนแล้วอะไรเงี้ยคือความฝันเขาอยากที่จะเป็นเหมือนมินนี่เกือบทุกอย่างเลยอะ
อืม อืมอืมเป็น pretty girl
มิยอนที่แบบเป็นหมอผ่าตัดเพราะว่าแบบเราก็ต้องการจะสื่อว่ามิยอนคือแบบตัวท็อปตัวป๊อปเอออยากจะเป็นเหมือนฉันไหมล่ะ
ความเป๊ะเหรออืม
ไอ้ที่มันเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันคือ น้องโซยอนที่ไปทำ
ใช่เขาแบบ
อยากเป็นแบบ queen เนี่ยเพราะว่าความหมายของเพลง Allergy อ่ะเขาก็พูดถึงประมาณว่าอ่ะไม่สวยนี่ใช่ปะก็ไม่ในโซเชียลมีเดียฉันก็ไม่มีตัวตนฉันไม่มีใครมากดไลค์
อืม อืม
ฉันไม่มีใครมา
เออ
follow ทำไมฉันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยปิดเมื่อกี้ด้วยความที่แบบสุดท้ายแล้วเขาก็มีคนมา
อืม
follow มาคอมเมนต์มาชื่นชมไม่รู้นะมั่ว
ที่แบบเหมือนเป็นตัวของตัวเองก็
เออ
สวยได
ก็สวยได้อ่ะอืม
้อะไรอย่างเงี้ยหรออุ๊ยซีนเต้นที่ชอบมาก
อืม
ไว้ชิค
ไวซิก
ไว้ชิคมาก
ไวซิกเลย
แต่สวยมากเลยนะ
โดยเฉพาะท่าตอนที่โซยอน twerk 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 อยู่ตรงสระว่าย
ก็ work
ไหนว่า
น้ำโอ้โห แล้วก็มีแบบ mention ถึงไอดอลในยุคนี้ด้วยอย่างอาริอาน่ากรันเดอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาเข้าใจง่ายใช่ปะ
อ่
เพลงมีเพียงมีความคล้ายกับ Tomboy นิดหนึ่งโดยรู้สึกว่าเป็นมีกลิ่น Tomboy มานิดเล็กๆซึ่งชอบนะเพลงไหนเนี่ยของ
อ่าอ่า อ่าอ่า
GIdol ว่ามาดูเป็นตัวเขา
วิเดี๋ยว
ดูเป็น G Idol
ดีอ่ะ อืม
GIDLE คือพยายาม dive สังคมในทุกทุกด้านมากเลยอะ
จริง ทั้งแบบ beauty standard ทั้งแบบเรื่องเพศต่างๆ
ทั้งแบบ gender แต่ว่าถ้าอันนี้คือยังไม่รู้ความหมายเพลงแต่ถ้าไปดูความหมายเพลงก็อาจจะแบบเก๋ก่ว่านี้
อืม นี ก็แอบแอบไปอ่านๆของแบบที่แบบนางมี press ก่อน
ก่อนอ๋อ
น้องๆอ่ะ คือเหมือนแบบว่าโซยอมบอกว่าแบบอัลบั้มเนี่ยมันจะ feel เป็นแบบพูดถึงวัย20ที่เขาจะต้องเจอปัญหาต่างๆ
อืม
เจอเหตุการณ์ต่างๆ คือเขาเหมือนเขาเล่าว่าแบบก็เป็นปัญหาเรื่อง beauty standard เรื่องค้นหาตัวเองเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบเนื้อหาเพลงมันก็จะเกี่ยวกับเล่าเรื่องแบบเนี้ยในเชิงภาพอ่ะเขาทำออกมาให้มันแบบสนุกให้มันมีความเป็น
อืม ดูสนุกอืม
high school ให้มีความเป็นหนังอ๋อเขาบอกว่าเป็นเขาชอบแบบหนัง comedy สมัย 90 อะไรประมาณนี้
อ่า
อ่าเราก็เลยได้เห็นไวชิค
2000 ถู
อ่า
ก ก็คือเหมือนเอาความที่แบบเรื่องที่มันแบบโหแม่งเครียดๆอะเนาะ beauty standard ปัญหาสังคมอะเอามาให้มันเบาเบาแล้วก็แบบแต่ก็มีความกัดจิกอยู่
อือฮึ มาให้มัน
เก่งว่ะ
เนาะ แล้ว
เนาะ
เราก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเหมือนที่ได้ยินที่พี่พูดว่าประมาณว่าเขาว่าเป็นคนทำคอนเซ็ปต์ไปเสนอค่ายเองแล้ว
เออ
ทำอย่างเงี้ยมาประจำมันยิ่งทำให้เราอะรู้สึกว่าพอศิลปินได้คิดแบบงานเองทำเพลงเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นเขามาก
อืม ใช่มันเป็นเขามันเป็นสไตล์อ่ะ
ขึ้นกว่าเดิมอะ
ก็มีจุดเด่นมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะเดี๋ยวจริงๆน่าจะมีเพลงอื่นๆในอัลบั้มอีกอัลบั้ม I Feel เนี่ยเดี๋ยวต้องไปฟังว่าแบบน่าจะดีไม่แพ้กันเพราะว่า Allergy ก็โอเคชอบเลยแล้วก็Queen Card ก็เพลงเต้นๆรอดู
ดี
เออกลับมาเต้นกลับมาเต้นสับ
perform
ซินสาวว่ายน้ำก็ดี
แต่รอบนี้ก็คือชิปยกไปถ่ายที่อเมริกาด้วยนี่
อเมริกาเห็น
เออใช่
ใช่ไหม
คนขับ
สรุปก็ไทยอเมริกา
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเกาหลีเขาไม่ถ่ายสตูกันแล้วแก
เอาไปถ่ายโลจริงกันหมดแล้ว
เออเนาะมันก็ดูแบบ
โอ
เขาไทยบ้าง
้
เดิมเบลอ
อเมริกาบ้าง
ตั้งแต่ที่เราเปิดดูกันมา ตั้งแต่ react มา ก็คือ story เยอะมากแล้วนะ
เนาะ
แบบเล่า story แล้วก็แทรกเต้นน่ะเราว่าเป็นสัดส่วนที่กำลังดี
ก็เรา เหมือนทุกครั้งที่ดูก็จะบอกว่าอยากเห็น perform เต็มๆกว่านี้ก็เดี๋ยวรอดู stage ต่อไป
เดี๋ยวเออ
อันนี้มันเพลงที่เขาปล่อยต่อกันมันเหมือนเป็น story ใช่ไหมเราเรื่องต่อกันใช่ไหมนี่ว่าเดี๋ยวก็
อืม
stage ก็น่าจะมาใกล้ๆนี้แหละความเห็นส่วนตัวนะดู girl group เราเรียน girl group มาหลายวงแล้วเนาะ
อืม
นี่
เราก็อย่างแบบอื่นๆเราก็ชอบแหละแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเราชอบรู้สึกชอบมากกว่าเดิมด้วยความที่ perform ของเขาแล้วก็ story ที่เขาเล่าออกมาจากสองเพลงอะไรอย่างเงี้ย
มัน
แล้วก็สวยมากเลยอ่ะ
ถูกจริตแหละ
ฉันอยากเต้น
มันคลิก
หรอ
ได้
จริต
คุณจำมันหมี่ปะ
ถ้าเมื่อกี้ริมสระ
ใครดูแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง TrasherTV ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็อย่าลืมไป follow ไปติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ไหมตรงนี้ตรงนี้อ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันค่ะในเดี๋ยวต่อไปนะคะ ไปละค่ะ
จะขอบคุณค่ะ
ถ้าเบิร์กไปไหมเหมือน
ไปทำเวิร์กริมสระ
มึงไปดิมึงเด็กของเรา
ไม่ได้หรอกโน